สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่องเอทาโร่วิถีคน ห้าสิบสี่ Up นะคะ วันนี้เอจะมาฝึก Pool Training นะคะของคนวัยเก๋านะคะ ก็ได้มีโอกาสมากรุงเทพก็เลยโทรนัดครูหมี ครูหมีก็ว่างวันนี้นะคะ ตอนนี้เออยู่ที่สระว่ายน้ำสนามกอล์ฟบางแก้วบางนานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำการ training น่าจะเป็น Dynamic Apnea แล้วก็ฝึก duck dive ให้คล่องขึ้น เวลาไปเที่ยวทะเลจะได้ดำน้ำได้สนุกยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบทฝึกวันนี้ครูหมีจะให้ทำอะไรกันบ้าง เอเรียนกับครูหมีค่ะ สกูบ้าหมี freediving นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่สระว่ายน้ำสนามกอล์ฟเมืองแก้วนะคะ มาฝึก pool training นักเรียนคนสุดท้ายของรุ่นปีที่แล้วยังไม่จบสักทีนะคะ นี่ครูหมีค่ะ
Advance ใช่ไหม Advance
เก็ตไว้ค่ะแบบไม่เป็นไรค่ะวันนี้หลังจากที่ลงฝึกไปหนึ่งเดือนแล้ววันนี้ครูหมีจะให้บทฝึกอะไรเอบ้างคะ
ก็ไม่เป็นไร keep training ครับ ให้เป็นเป็น natural progress นะ เราไม่ได้แบบว่าต้องทำให้ได้เท่านี้เท่านี้ อยากให้ทำให้ได้แบบโดยธรรมชาติมากกว่า
ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้เราก็จะเน้นครับเป็นฝึกเป็น Dynamic Table แล้วกัน
Dynamic Table
ใช่นะครับ ก็
คือหนึ่ง
ให้ว่ายนะครับ เราจะ warm up ก่อน ยี่สิบห้า เมตรนะครับ สบายๆอ่ะสักสิบหกรอบ
สิบหกเที่ยว
ใช่ ก็เราก็เป็น table แบบที่เราจะพักกันไม่เกิน สอง นาทีเนี่ย table หนึ่งสองนาทีนะครับ ก็คือพอสตาร์ทนาทีวินาทีที่ศูนย์ปุ๊บเนี่ยให้เวลา สอง นาทีเนี่ย
อืม
ว่ายไปไอ้ใช้เวลาไม่นานหรอกว่ายไปประมาณ สามสิบสี่สิบ วิเหลือเวลาเท่าไหร่จาก สอง นาทีนั่นคือเวลาพัก แล้วพอเข้านาทีที่ สี่ ก็คือเริ่มรอบที่ สอง ฉะนั้น table นี้ก็จะใช้เวลาทั้งหมด สามสิบสอง นาที ก็คือเวลามัน run ต่อเนื่อง
เดี๋ยวเอจับเวลาจากนาฬิกา
เดี๋ยวผมจับเอง ผมช่วย เนาะ
ก็ได้บทฝึกมาแล้ว เดี๋ยวจะทำ table นะคะว่ายว่ายไป สิบหก เที่ยว เที่ยวหนึ่งก็ไปถึงตรงนู้นก็พัก สอง นาที แล้วก็ว่ายกลับ เดี๋ยวลองดู <laughs> ไหวไหม หนึ่งเดือนหยุดไม่ได้ฝึกเลย ก็ลองดูค่ะ ฝึกกันไปตามคนวัยเก๋า ก็ฝึก Dynamic Apnea ไปนะคะ ก็วางจุด position ของลำตัว แล้วก็ใช้ข้อสะโพกในการว่ายนะคะ ไม่งอเข่าแล้ว ก็อยู่ในเส้นแนว แล้วก็มาฝึกต่อในเรื่องของการกลับตัวใต้น้ำนะคะ ก็ได้ใช้มือขวาเข้ามาช่วย แล้วก็พลิกตัวได้ ก็ smooth ขึ้นค่ะ จะได้เวลาไปดำน้ำในสระที่ต้องเราใช้ระยะกลับตัวบ่อยๆ ก็จะทำให้ไม่ต้องใช้แรงเยอะขึ้นค่ะ
นี่นะคะบทฝึกวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ Table Top นะคะ ยี่สิบห้า แล้วครูหมีก็เพิ่มเป็น ห้าสิบ แล้วครูหมีก็อยากจะให้เพิ่มมากกว่า ห้าสิบ แต่ก็ไปไม่ถึงนะคะ กลับตัวครั้งที่สองก็ <laughs> ก็แอบแย่เหมือนกัน ก็แล้วครูหมีก็ให้เทคนิคในการเรียนในเรื่องของการกลับตัวนะคะ กลับตัวใต้น้ำนะคะ ก็มาเรียนกันได้นะคะ อยู่ข้างหลังเองเนี่ยค่ะครูหมีที่สกูบ้าหมี freediving นะคะครูหมีใจดีค่ะครูหมีใจดี
No.
no
<laughs>
ใจดีจริงๆ ขนาด เอ ห้าสิบสี่นะก็ยังรับเป็นนักเรียนเลย ปกตินักเรียนก็จะมีแต่ สามสิบ up up สามสิบ นิดหน่อยนะคะ เรียนได้ใช่ไหมคะครูหมี
เรียนได้ครับเรียนได้
เรียนได้
สิบสองขวบขึ้นไปก็เรียนได้แล้ว
ค่ะ ตั้งแต่ สิบสอง ขวบขึ้นไปนะคะ
ส่วน limit บนนั้นแล้วแต่ใจ
limit บนเอมีรุ่นพี่ด้วย หกสิบกว่าก็มีนะคะ
<laughs> มีมี เกษียณแล้วมาเรียนก็มี
อ่าค่ะ ก็มาเรียนกันเยอะๆ วันนี้train เดี่ยวค่ะ เหมือนกับคลาส private เลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นปีที่สองแล้วนะคะ Advanced Free Diver นะคะ กับ Scuba หมี Free Diving ครูหมีค่ะ ช่วงพักเอมีเทคนิคนะคะ นี่คือเอมีเวซิปเวซิปเวพลัสนะคะ เป็นโปรตีน เป็นโปรตีนที่ให้พลังงานด้วย แล้วก็ทานช่วงระหว่างการออกกำลังกายก็จะไม่ไม่จุกมากนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็ชง แล้วก็เขย่านะคะเขย่าทานง่ายๆวันนี้กลับมาฝึกอีกรอบนะคะ ตอนนี้ฝึกเองค่ะ เป็นเทคนิค เดี๋ยว duck dive แล้วก็ในเรื่องของการกลับตัวนะคะ
เขาหลังจากนี้เรื่องไหนแต่ว่า
อีกรอบหนึ่ง อืม
ไปให้ลงชื่อเลยพี่ดาว
อืม
ให้รู้ว่าลง
แดดเปรี้ยงเลย ฝ้าขึ้นแน่เลย duck dive smooth ขึ้นแล้ว โอเคค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับการฝึก Pool Training วันนี้นะคะ สองชั่วโมง ตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยง หิว ก็ตะคริวขึ้นนิดหน่อยแต่ก็โอเคค่ะ ก็ขึ้นมาพักแล้วก็ลงไป duck dive แล้วก็ฝึกกลับตัวได้แล้ว กลับตัวแบบ smooth smooth ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ฝึกการลอยตัว ใช้ตีฟินกว้างกว้าง นะคะ แล้ววันนี้ดีค่ะ ห่างหายไป ก็ลอง dynamic ให้ได้สัก เจ็ดสิบห้า เมตรเนาะ ได้เป็น สถิติใหม่ ซึ่งเดิมทำไว้ หกสิบห้า เมตรนะคะ ครูบอกว่าลองมาฝึกดูอาจจะได้สถิติใหม่มากกว่า หกสิบห้า เมตร ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ